แต่ล่าสุดครับกระทรวงสาธารณสุขบอกนี่5+5 เลย กักตัว 5 สังเกตอาการอีก 5 วัน นะครับเพราะเขาบอกว่า ในการที่กักตัว 5 วันหรือ 7 วันนั้น ผลมันไม่แตกต่างกัน หมายความว่าถ้าเกิดว่าติดเชื้อแล้วนะครับช่วงการแพร่เชื้อมันก็อยู่ช่วงวันแรกๆนะครับที่มีโอกาสจะแพร่เชื้อได้สูง เชื้อมันเยอะเอาว่างั้นเถอะแต่พอผ่านไปผ่านไปเชื้อมันเหลือน้อย บางคนก็เหลือขีดเดียว เพราะฉะนั้นจากข้อมูลจะกักตัว 5 วันหรือ 7 วัน ก็ทำให้จำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ ไม่เพิ่มสูงขึ้นอยู่แล้ว จะใช้กับกลุ่มที่ไม่มีอาการหรือมีอาการเล็กน้อย ก็คือกลุ่มสีเขียวนั่นเองนะ แล้วก็เลือกที่จะแยกกักตัวรักษาตัวอยู่ที่บ้าน ในส่วนของ 5 วันแรกรักษาตามอาการ นะครับ ถ้าปวดหัวกับพาราว่างั้นเถอะน้ำมูกเยอะนะก็ยาลดน้ำมูก มีฟาวิพิราเวียซึ่งมีพร้อม นะครับไม่ขาดแคลน แต่การปฏิบัติตัวในช่วงกักตัวก็บอกแล้วว่ากักตัว เพราะฉะนั้น งดออกจากบ้าน นะครับ 100% นะครับและต้องสวมแมสตลอดเวลา โดยเฉพาะในเวลาที่นะครับอยู่ใกล้คนอื่น และ หมั่นล้างมือบ่อยๆ แยกห้องนอนของใช้ส่วนตัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดว่าบ้านเป็นหลังแน่นอนเวลากักตัวเนี่ยต้องมีคนอื่นอย่างน้อยหนึ่งคนนะ ที่ต้องอยู่ด้วยเพื่อให้น้ำให้อาหารต่างๆเนี่ยนะท่านผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องแยกห้องนอนเป็นสัดเป็นส่วน แยกห้องน้ำนะครับ ถ้าเกิดว่ามีห้องน้ำห้องเดียว พอคนที่ติดเชื้อโควิดใช้เนี่ยก็ต้องใช้น้ำยาฆ่าเชื้อเช็ดให้สะอาดเช็ดให้เรียบร้อย และไม่ทานอาหารร่วมกัน ณ ปัจจุบันเนี่ยนะครับตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดรายใหม่ ส่วนใหญ่ติดจากคนในครอบครัว หลายคนแบบกลัวว่าเวลาไปแหล่งท่องเที่ยวไปห้าง ไปร้านอาหารไปหนึ่งนู้นตรงนี้กลัวว่าแหมคนเยอะกลัวจะติดกลัวจะติดที่ไหนได้นะฮะส่วนใหญ่ติดจากคนในครอบครัว บางคนไปเที่ยวมาทั่วสารทิศเลย ไม่ติดไม่ติด พอกลับมาบ้านลูกไปโรงเรียนเล่นกับลูกติดนะฮะทานกับข้าวกับสามีภรรยาติด มาติดกันนี่ฮะในโต๊ะอาหารนี่แหละหลังจากครบ 5 วันนะครับ ถ้าเกิดว่าตรวจ ATK วันที่ 5 แล้วเหลือขีดเดียว ก็อาจจะเข้าสู่การสังเกตอาการได้อีก 5 วัน กักตัวกับสังเกตอาการข้อแตกต่างคือกักตัวห้ามออกจากบ้าน แต่สังเกตอาการออกได้ ไปทำงานได้เลยนะฮะท่านผู้ชม ต้องสวมหน้ากากอนามัย นะครับ ตลอดเวลาเมื่อนะครับพูดคุยหรือไปอยู่ใกล้ชิดกับคนอื่นนะครับ แล้วก็หมั่นล้างมือ สุดท้ายคือเว้นระยะห่าง นี่คือ social distancing เลย ผมไปดูในคอมเมนต์นะครับ ของเพจต่างๆว่าเอ๊ะ นะครับ ใบรับรองแพทย์ยังบอก 10 วันอยู่เลยอะไรอย่างงี้ ท่านก็ดูตัวท่านเองอะว่างั้นเดี๋ยวพอครบ 5 วันก็ตรวจ ATK แต่ก็ ATK อีก2ขีดมันก็ต้องกักต่ออยู่แล้วครับแล้วคนเขาบอกให้กัก5วันอ่ะโอ5วันก็5วันแต่พอตรวจ ATK 2ขีดไม่ได้นะ <laughs> ก็ต้องกักต่อแหละท่านผู้ชมครับมันอยู่ที่สภาพร่างกายแต่ละคน นะครับแต่จากข้อมูลเงี้ยแสดงว่าส่วนใหญ่เนี่ยนะครับพอตรวจ ATK พบเข้าสู่ระบบการรักษาการกักตัวต่างๆเนี่ยนะส่วนใหญ่ก็คงจะเหลือขีดเดียวละภายใน5วันแล้วมาสังเกตอาการต่อ